สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโอ๊ตนะครับ จากช่อง JAL Japan Adventure Life นะครับวันนี้มาอยู่สวนสาธารณะ หนึ่งร้อย ปีนะครับ หรือว่าเฮิคุเนนโคเอ็นนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ ดอกคอสโมนะครับ หรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าดอกคอสมอสเขาเรียกว่านั่นนั่น
コスモ。
คอสมอสนะครับคอสมอสดอกคอสมอสจริงๆเมืองไทยก็มีนะครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะพยางพยงพญาอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ดูดอกสวยมากบักดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลย เมืองไทยก็มีนะ เมืองไทยมีผมเคยเห็นละ ว่ามาเป็นทุ่งเป็นสวนนะเดี๋ยวดูให้ดูมุมกว้าง นี่แดดแดดเข้าตามาก นี่นะครับฟูฟูแบบนี้นะครับ น้องโมก็เดินไปหน่อยน้องโมก็แสบตานะครับ แสง แสงอาทิตย์ยามเย็นนะวันอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวเดินไปทางนู้นกันดีกว่า เดินด้านหน้า มาเดินเล่นนะครับดูบรรยากาศให้พามาดูบรรยากาศกันนะครับ
I see Daddy in your eyes. It gives me butterflies. I see Daddy in your eyes. Each day your smile is my prize. Daddy in your eyes.
ปกตินะครับ ทุกปีจะมีที่เขาจัด เฮ้ย ตรงนู้นมีอะไร นี่นะครับ ตรงนู้นมี เฮ้ย เฮ้ย ตรงนู้นนะครับ มีเหมือนรถ รถไฟไหม้นะครับ แล้วก็มีดับเพลิงมานะครับ ดับเพลิงบอกกันนะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะครับ มี อ่า คนเอาเรือเจ็ตสกีนะครับ มาเล่นนะครับ คนมีตังค์เท่านั้นนะครับถึงจะมาเล่น ดูบรรยากาศนะครับ ด้านหลังเป็นแม่น้ำนะครับผม ก็จริงดอกคอสโมเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีสถานที่ที่โรงงาน น่าจะเป็นโรงเบียร์คิรินนะครับ โรงเบียร์คิรินเขามีสวนคอสโมนะครับ แต่ว่าปีนี้เขาไม่จัดเพราะว่ามันคนมาเยอะ กระจายเชื้อโคโรนาไวรัสนะครับ ก็เลยไม่มีนะครับผม
Each day your smile is my prize. When I look into your eyes, your smile, it's my sunrise.
ก็นานๆนะครับได้มีโอกาสออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนนะครับ ก็พามาเดินเล่นนะครับ อย่างที่บอกก็มาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนี่สวนแบบ คือธรรมชาติจริง สวนธรรมชาติเขาได้นะครับ ที่นี่เมืองนี้นะครับ เมืองคุรุเมะนะครับ
You're the apple of daddy's eye. And I still can't believe it. I hope we are closely knit. I see daddy.
โมจังหนาวไหมโมจัง หนาวไหมคะโมจัง บูบู บูบู บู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  わからないท่านผบนะครับท่านผบกลัวนกนะครับ กลัวนกนะครับ นกมันไม่เดินหนีไป อือไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กลัวนกนะนกบินไปแล้วครับผม บินไปแล้ว นี่เดินมาถึงตรงสะพานนะครับผมสะพาน น่าจะมีเสียงลมแรงเข้าแรงนะผมว่า บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศริมน้ำ เดินมากับท่านผบแล้วก็น้องโมนะครับโมจังว้าวอุ้ยมีอะไร เล่นเรือเล่นเรือดูครับเล่นเรือเล่นเรืออิมาโช ว้าวโอ้ โห โอ้โหอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งซิ่งมาครับอีกคันหนึ่ง คันหนึ่งซิ่งมาแล้วอุ้ยฟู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  โมจังดูเร็ว โอ้โห ใครอะเล่นน้ำเล่นน้ำกันใหญ่เลยโอ้โหสนุกเลย เล่นเจ็ตสกีนะคะเจ็ตสกี ดูเจ็ตสกีค่ะ ดูเจ็ตสกีค่ะ ว้าวไปนู่นแล้วว้าว ยิ่งใหญ่เลยเร็วเร็วมากเลย เร็วมากเลย โอ้ว้าวว้าว โบกมือแล้วโบกมือโบกมือมามาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหคุณลุง คุณลุงเฟี้ยวมากครับคุณลุงโอ้คุณลุงเฟี้ยวมากว้าว คุณลุงเฟี้ยวจังเลย โอ้โหโอ้โห ว้าวคุณลุง คุณลุง โบกมือให้คุณลุงหน่อยแล้วคุณลุงโบกมือคุณลุงแล้วคุณลุง โบกมือคุณลุงแล้วเว้ย ไปแล้วคุณลุงไปแล้ว คุณลุงบอกถ่ายวิดีโอฉันทำไม ไปดีกว่า นี่นะครับรถไฟไหม้นะครับผม โอ้ไหม้ทั้งคันนะครับแบบ เละอ่ะ อันนี้คือที่ที่ผมกับท่านผบนะมาจีบกันตอนแรกๆนะครับ ก็คลิปที่มีน้ำท่วมใหญ่ตอนนั้นไปนะครับ นี่นะเขาเพิ่งดับเขาเพิ่งดับดับดับไฟไปนะครับยังมี คราบน้ำคราบอะไรอยู่เลยนะครับ ยางเยิงไหม้หมดเลย โอ้ ข้างในไปหมดนะครับรถ ด้านหลังนะป้ายทะเบียนโอ้ป้ายทะเบียน ไหม้หมดเลยนะครับ โมจังกลัวไหม พาน้องโมมา ริมน้ำนะผมริมน้ำให้น้องโมดูริมน้ำหน่อยน้องโมดูคนเขาคุยกันนะครับ ว้าวโมจังมีน้ำด้วยเห็นไหม น้ำด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว้าว เห็นทะเลไหม แม่น้ำนะครับแม่น้ำน้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลยเห็นไหมน้ำเต็มเลยค่ะ น้ำเต็มเลยอู้ถ่ายรูปด้วยมีคนถ่ายรูป โมจังตัวน้ำกันตัวน้ำหนึ่งสองสามอู้ โดดน้ำดีกว่า ไปดีกว่าเดี๋ยวตกน้ำ